สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 แป๊บๆก็ครึ่งเดือนแล้วนะเห็นไหม โอเค เรามาเริ่มต้นกันด้วยที่ time frame day เนาะ time frame day นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอจัดทรงแป๊บหนึ่ง อันนี้มันเบรกแล้วเนาะ ถือว่าไม่ได้ละ อันนี้ยังไปไม่ถึง รอก่อนเนาะ trend line เส้นนี้นะ รอก่อนนะครับ ไปไม่ถึง ส่วนอันนี้ไปแล้ว ต่อรองแล้ว เหลือแค่ต่อรองตรงนี้ นะครับ เลเวลที่สำคัญก็คือเลเวลนี้เลยครับ 3315 3316 โดยประมาณนะ เส้นสีส้มนี้นะ ถ้ามันเอาอยู่ดีดกลับ อันนี้จะขึ้นไปข้างบนจริงๆละ อันนี้จะขึ้นไปข้างบนจริงๆละนะ แต่ใน time frame day มันมองไม่ออกว่ามันจะติดตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่า time frame day มันมองว่ามันทะลุลงไปได้อีกนะครับ time frame day นะ เนี่ย time frame day เนี่ยมันลงมาหา B point ชุดนี้ได้เนี่ย B point มี 2B นะ มัน 2 ตัวซ้อนเนาะ แต่ผมวาดแค่ตัวเดียว มี B point ตรงนี้นะครับ ที่ราคา 3266 กับ 3254 B point 2 ตัวนี้ ถ้าเอาอยู่มันยกตัวหนีแน่ แต่อย่างที่บอกสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ถ้าราคากลับลงมาแถว 32 เท่าไหร่อ่ะ ผมจำไม่ได้ 32 329 กว่าหรือ 327 กว่านี่แหละ ลองไปกลับไปดูคลิปเก่าเนาะ ถ้ามันเลือกที่จะมาทางนี้อีกเนี่ย อันนี้คือมองว่าขึ้นยากแล้วครับ มองว่าขึ้นยากนะ แต่ถามว่าขึ้นได้ไหม มันมีความเป็นไปได้อยู่ครับ มันยังมีโอกาสอยู่เนาะ เนี่ย แฟร์เนี่ย แฟร์นี้ถ้าลงมาก็ค่อนข้างที่จะมาเอาก็คือใครที่มีไม้ sell แต่ข้างบนเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ชุดนี้ <coughs> ว่ากันตามหน้างานเนาะ ถ้ามันมาถึงแล้ว ถ้ามันทำพฤติกรรมแบบไม่ลงต่อค่อยว่ากันนะครับ แต่ใน time frame day มันเห็นว่าลงไปขนาดนั้นเนาะ ทีนี้เรามาดูใน time frame H4 ถ้าทรงนี้ผมว่า H4 กับ 1 ชั่วโมงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ก็เนี่ยเห็นไหม B point ปุ๊บอาจจะ fake นิดนึง ราคาก็วิ่งอยู่แถวนี้แหละ แต่มันก็คือในโซนแฟร์ซึ่งใหญ่มาก ถ้ามันต่อรองราคาได้ชุดนี้ยกตัวขึ้นนะครับ เบรกโครงสร้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ คงทะลุแหละ งัดขึ้นไปข้างบนนู่นแหละ ถ้ามันผ่านได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นมาหา trend line นี้ เนาะ มันก็จะสร้างตัวเองเป็น harmonic อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง B point ก็คงจะสูง แต่ถามว่าควรไหม เดี๋ยวรอดูครับว่าตอนที่มาหา C point แล้วถ้าเป็นไปได้เนาะ มันดีดขึ้นไปสร้าง D point จบที่เลเวลไหนค่อยว่ากัน แต่ผมดูทรงละใน time frame day มันลงอยู่ ส่วนใน H4 เราว่ากันตามหน้างานเนาะ ถ้ามันต่อรองราคาที่ 3315 แล้วเอาอยู่ยกตัวขึ้นเบรกโครงสร้างใน time frame เล็ก แล้วไปต่ออย่างเงี้ย อันนี้โอเคนะครับ มีโอกาสขึ้นมาที่บริเวณด้านบนนี้ โซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง เป็นหลักประกันความเสี่ยงนะ โซนนี้อีกโซนหนึ่งเผื่อมันขึ้นมาปุ๊บทำเป็น equal high แล้วก็ลูดลง ระวังด้วยชุดตรงนี้เลยเนาะ จึ๊บ แล้วก็ลูดลง แต่ถ้าตรงนี้ไม่เอา มีโอกาสดึงขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะครับ มีโอกาสดึงขึ้นมาถึงข้างบนนี้เนาะ4 ชั่วโมงไม่ได้ต่างจาก1ชั่วโมงมากนะ ถ้าดูทรงแบบเนี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ได้ต่างนะครับ D point เอาไม่อยู่แล้ว ขออนุญาตลบเนาะ เดี๋ยวจะงง X point เนี่ยกำลังปริ่มๆเลย ใน time frame เล็กน่าจะมี trend line ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ ที่แน่ๆเห็น trend line ตรงนี้ เป็นของ1ชั่วโมงนะครับ นี่เป็นของ1ชั่วโมงเนาะ เนี่ย1ชั่วโมง งั้น1ชั่วโมงให้เป็นสีขาวอะดีละ สีขาวเนาะ ถ้ามันเบรกทะลุขึ้นไปได้ อันนี้ก็คือขึ้นต่อละนะครับ แต่ก็อยากให้มันมาต่อรองข้างล่างนี้อีกนิดนึงเนาะ ตามแผนที่วางไว้ปุ๊บ แล้วค่อยๆเบรกโครงสร้างยกตัวขึ้นปุ๊บ break trend line ขึ้นไป retest trend line ไม่ผ่านค่อยขึ้นต่อ อ่ะ อย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ มา ทีนี้มาดูในส่วนของ 30 หน่อย ไม่ได้ต่าง ดู 15มีของ1ชั่วโมงแล้วเนาะ งั้น trend line ของ 15 นาที ก็ต้องตรงนี้แหละ แค่นี้เลย เนี่ย หลุดได้ปุ๊บ retest ไม่ผ่าน trend line ลงต่อ อ่ะ ค่อยไปวัดใจกันข้างล่างที่ 3315 นะครับ ให้จับตามองที่ 3315 โอเคกว่านะครับ ดูว่ามันจะทำอะไร ถ้ามันไม่ทำอะไร แล้วมันไหลต่อ เราก็ว่ากันตามน้ำนะครับ อย่างที่บอกเนาะ ใคร อันนี้พูดถึงเผื่อคนที่มีไม้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีไม้ วันจันทร์น่ะ ค่อยดูว่ามันปุ๊บแล้วมันดึงคืนหรือเปล่า ถ้ามันปุ๊บแล้วดึงคืนเนี่ยเห็นไหม โซนบริเวณเนี่ย 1 2 3 4 หรือที่จริงไอ้ตรงนี้ไม่ควรนับนะ ไอ้สวิงตรงนี้ไม่ควรนับ นับแค่ 1 2 3 ครั้งที่ 4 แล้วดึงเนื้อกลับ พวกสินทรัพย์พวกนี้จะ test แค่ประมาณ 4 ครั้ง ครั้งที่ 5 จะเลือกทาง ผมพูดบ่อยละ เวลาผมไลฟ์ผมก็จะให้ไกด์ความรู้พวกนี้อยู่ละ เนี่ยถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวมันจะดึงกลับนะครับ ระวังกันด้วยนะ ถ้ามันไม่ดึงกลับแล้ววิ่งลงเต็มแท่ง หลุด low ตรงนี้ได้เนาะ หลุด low ที่ 3330 ได้ ลงต่อนะครับ ค่อยไปพิจารณาที่ 3315 เนาะ ว่ามันจะดีดหรือเปล่านะครับ มา โอเค เราไปที่ Mind Map กันนะครับ Mind Map โอเคเลย ติดอยู่ตรงเลเวลนี้พอดีเนาะหลุดได้คือหลุดหลุดไม่ได้ก็จะ fake อยู่แค่เนี้ยเนี่ย fake ตามไอ้พวกเนี้ยจึ๊ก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 แถวเนี้ยเดี๋ยวถ้ามันเลือกยืนไปทางฝั่งไหน ค่อยลุ้นกัน สำหรับสายที่ดูโครงสร้างนะครับ การมีความรู้เรื่อง Mind Map จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะมันง่ายเนาะผ่านได้ไม่ได้เราจะเห็น volume ที่มันยืนหนีนะครับที่มัน confirm ว่ามันจะหนีเนาะที่มันจะไปทิศทางนั้นนะครับมา เรามาว่ากันต่อด้วยดอลลาร์ ดอลลาร์ ดอลลาร์ขอดู time frame ใหญ่หน่อยนะ ขอดู H4 เนาะ โอเค ดอลลาร์พยายามดึงขึ้นแต่โดนข่าวเนาะชักกลับลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บพยายามขึ้น ชุดนี้ถ้าไม่ลงมาถึง 92 แล้วพยายามยกตัวหนียืนเหนือเส้นสีขาวได้ เอาจริงๆ ถ้ามันยืนเหนือไอ้ 97.99 ตีเป็น 98 เนาะถ้ามันกระโดดข้ามปั๊บเนี่ยยืนเหนือ 98 ได้นี่ผมมองว่ามันขึ้นต่อนะ เออสำหรับดอลลาร์นะมองว่ามันขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าไม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมา แล้วหลุดไอ้ 97.2 เนี่ยนะเส้นสีเหลืองนี่นะ 97.23 นี่นะหลุดได้นะ อันนี้ลงต่อ ทองคำก็ไม่ลงจริงนะครับ ทองคำอาจจะงัดหัวขึ้น แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีข่าวอะไรมาช่วยกระชากเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสัปดาห์หน้าครับ ผมไม่ค่อยพูดถึงข่าวนะ ไม่ค่อยพูดถึงข่าวนะครับมา แผนก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เออสัปดาห์ที่จะถึงนะครับ สัปดาห์ที่จะถึงเนาะ โอเค ขอบคุณผู้ติดตามครับ ผู้ที่เข้ามากดหัวใจเนาะ อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะ ขอใช้เป็นสีเขียวเนาะ มันจะได้รับได้ trend line ของ 15 นาทีนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ที่เข้ามากดหัวใจผู้ที่เข้ามาดูคลิปต่างๆนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับเป็นยังไงบ้างนะฮะห้องซิกฟรีลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ส่วนใครจะสนับสนุนเรื่องไหน ค่อยว่ากันนะครับ ช่วงนี้ผมพักการสอน1สัปดาห์นะครับ เดินทางเนาะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มีอะไรให้เพิ่มเนี่ย ไม่มีละน่าจะประมาณนี้แล้วแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ มีแผนมีอะไรเดี๋ยวให้ในกลุ่มนะครับ โอเค คลิปทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ